สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับแน่นอนไฮไลท์วันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่ห้าของแต่ละทีมนะครับเวลาตีสามหมดเลยครับเริ่มที่นีสจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์นะครับนีสมีแค่สองแต้มเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านเสมอทเวนเต้ สองสอง นะครับในลีกเปิดบ้านเบียดชนะสตราบูกมา สองหนึ่ง โซฟิยานดิยอฟติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็ปาโบโรซาริโอเชเรมี่โบกาเกตองลาบอเด้นะครับเจอกับกลาสโกเรนเจอร์มีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดรายการนี้บุกเสมอโอลิมปิกอส หนึ่งหนึ่ง ในลีกเปิดบ้านเสมอดันดีมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเนดิมบารามีวาคราฟเชอร์นี่กองหน้าเชริวเรสแซครับหัวหอกไนจีเรียนะครับเจอกันหนล่าสุดคือสี่ปีก่อนอุ่นเครื่องเรนเจอร์ชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองนีสเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆนีสเกมนี้ไม่มีทางเลือกนะครับต้องพยายามชนะหากหวังจะเข้ารอบในขณะที่เรนเจอร์นี่แม่ผลเสมอก็ไม่แย่นะครับแต่ดูแล้วนีสในบ้านครับหน้าวัดใจนีสดีกว่าครับยังไงบอลฝรั่งเศสดูดุดันกว่าครับในบ้านมีโอกาสจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์นีสนะครับ คู่ต่อมาไปที่เรอัลโซเซดัดจากสเปนครับจะเปิดบ้านเจอกับอาแจ็กจากเนเธอร์แลนด์นะครับโซเซดัดมีสี่แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วิตอเรียเพลเซนมา หนึ่งสอง นะครับในลีกก็บุกแพ้แอตเลติกบิลเบามา ศูนย์ต่อหนึ่ง ตัวหลักๆก็มาตินซูบิอาซูบิเมนดี้ทาเคฟุสะคูโบมิเกลโอยาซาบาวนะครับเจอกับอาแจ็กมีสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มมัคคาบี้เทลอาวีฟ ห้าศูนย์ นะครับในลีกก็เปิดบ้านชนะสโว สองศูนย์ ครับอยู่ที่ว่าจะจัดยังไงครับเพราะว่าดาวดังอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สัน พวกแบรนด์บ๊อบบี้กองหน้าวอลเวกฮอสก็เป็นตัวเลือกหมดเลยนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปสิบปีก่อนในเกมอุ่นเครื่องตอนนั้นอาแจ็กชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองโซเซียดัดเป็นต่อนะครับแม่แต่ว่าโซเซียดัดเล่นรายการนี้เนี่ยเล่นไม่ดีนะครับผลงานภาพรวมฤดูกาลนี้ทั้งในลีกก็ไม่ดีด้วยครับอาแจ็กยังไงมาวางเกมรับดีๆเน้นสวนกลับมีโอกาสเอาผลเสมอกลับออกไปได้ครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์อาแจ็กจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอโบโดกริมจากนอร์เวย์นะครับแมนยูเนี่ยมีหกแต้มเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะ พี โอ เค มา สองศูนย์ นะครับในลีกประเดิมนัดแรกของรูเบนอโมริมบุกไปเสมออิปสวิตมา หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ลินเดเลิฟเลนี่โยโรลิซันโดยังเจ็บแต่ว่าได้แม็กไกวกลับมาเป็นตัวเลือกแต่ดูแล้วแม่ก็น่าจะยังเป็นเดลิกลุกชออาจจะลงแทนที่ของ เอวันนะครับในขณะที่ตรงกลางเนี่ยอูกาเต้อาจจะได้เบียดครับแล้วก็แนวรุกบรูโน่กานาโชแรดฟอร์ดนะครับทีนี้มันต้องเดาใจว่าจะจัดแบบไหนด้วยนะครับแต่ว่าหลังสามแน่ครับในขณะที่โบโดกลิมก็มีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านคาราบักมา หนึ่งสอง ในลีกบุกชนะออส สองศูนย์ นะครับ โบโดกริมเนี่ยจัดเต็มแน่ครับพาทริกเบิร์กยานเฮาเก้คาสเปอร์ฮอกนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมแมนยูไนเต็ดเป็นต่อพอสมควรนะครับพี่เจตมองว่าน่าจะเป็นเกมปลดล็อกของรูเบนอโมริมนะครับดูแล้วเจองานเบาเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลแม่ดูแล้วแมนยูจะยิงขาดถึงสองประตูได้แน่ๆครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่นีสอาจากอัมสเตอร์ดัมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ